สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สิบหกนาฬิกาสิบหนึ่งนาที ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะฮะกำลังจะเดินเข้าหมู่บ้านไหฮะนะฮะแล้วก็มีท่านเจ้าคณะตำบลน้ำลิดนะฮะ ท่านมา นมัสการฮะหลวงตาบุญชื่น แม่ท่านก็มา นมัสการนะฮะแล้วก็มาต้อนรับด้วยตัวท่านเองเลยนะฮะ ซึ่ง
เข้ามาเลย
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเราก็จะถึง วัดนะฮะ ต้องบอกว่าวัดนี่อยู่บนเขาเลย แล้วประชาชนเนี่ยนะฮะนั่งรอกันอยู่โอ้โหเต็มวัดแล้วนะฮะตอนนี้
มามามา แซงวนได้อยู่แล้ว
อย่าเอากระเป๋าเอากระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังเอากระเป๋าไว้ข้างหลังอ่า
แซงขึ้นมาหน้าเลยนะยกน้ำเลยครับยกน้ำถวายเลยครับ แซงมาแซงขึ้นมาเลยแซง
อย่าวิ่งตัดหน้าท่าน
ระวังครับระวัง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
แล้ววันนี้นี่โอ้โหตอนแรกเนี่ยฟ้านะฮะทำท่าจะมืดมา แล้วก็ไม่มีแล้วฮะตอนนี้ แดดนี่เปรี้ยงมาเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขานะฮะ ซึ่งตลอดเส้นทางเนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยมานั่งรอกราบไหว้นะครับตลอดเส้นทาง เป็นช่วงๆนะฮะแล้วก็รออยู่บนวัดด้วย และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึง วัดนะฮะ เราต้องเดินขึ้นเขาไปอีก สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงอีกหลายๆเพจที่นำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศรวมถึงสถานีทีวีออนไลน์ต่างๆนะฮะที่นำลิงก์สัญญาณของเรา ไปออกอากาศกันอย่างฟรีๆนี่คือการนำเสนอเรื่องราวของชาวพุทธที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ถึงแล้วพี่วัด ไม่ต้องก้มกราบนะครับ ไม่ก้มนะครับ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น ครับนั่นแหละยกไว้เลย
เงยหน้าขึ้นนะครับไม่ก้มกราบนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ นะฮะเป็นพระอธิการสราวุธวุฒิโกนะฮะเป็นเจ้าคณะตำบลน้ำริดแล้วก็เป็นเจ้าวาด วัดชายเขาเหนือ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ แล้วก็มีหลวงตาเบ้านะฮะจันทสาโลเจ้าวาดวัดห้วยฮ้านะครับท่าน เดินมานมัสการ หลวงตาบุญชื่น
ถึงแล้วครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าที่ตำรวจนะฮะจาก ตั้งแต่สภ.เด่นชัยนะฮะแล้วก็มาสภ.ห้วยไร่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเด่นชัยรวมใจแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหมอนไม้จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาอำนวยความสะดวก แหมต้องบอกเลยว่าทางนู้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้น อ้อมอ้อมอ้อมดีกว่า หน้าแล้วครับ โยมจะได้นั่ง โยมจะได้นั่ง ใช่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 
ถอดถอดหมวกเลยครับเอาผ้าออกด้วยครับเอาผ้าออกด้วยผ้าออกด้วย
ยายเอาซ้อนกัน เกี่ยวซ้อนกันเลยครับแล้วยกมาเทียนหลวงตาทีเดียวครับ พ่อขอหลวงพ่อขอรับเทียนแล้วสาธุครับสาธุครับ
พี่ครับขยับออกมาครับพี่
แล้ววันนี้นะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านห้วยฮ้า นะครับ ก็มาร่วมกันทำวัดเย็นได้นะครับ ในเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ภายหลังจากทำวัดเย็นแล้วก็จะมีการแสดงธรรมะจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ แล้วก็จะมีการจัดตั้งโรงทาน ซึ่งเป็นสิ่งของนะฮะที่หลายๆท่านเนี่ย นำมาถวายนะครับ ตลอดทางในการเดินธุดงค์ ท่านก็จะนำมาจัดตั้งโรงทานทั้งหมดซึ่งขณะนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ผมไปจัดเตรียมสถานที่ไปแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรฮะยืนเลยครับยืนเลยหลวงตาท่านเมตตานะฮะท่านไม่ได้มีอ่า จะว่าจะต้องนั่งต้องอะไรนะฮะคนแก่คนพิการนั่งไม่ได้ก็ยืนได้ แล้วต้องบอกว่าวันนี้โรงทานเนี่ยโอ้มีไม่ต่ำกว่าสามคันรถนะฮะท่านผู้ชม เงาเงาท่านเงาท่านระวังเหยียบเงาท่านละ
ให้เขาสลับ
ระวัง
ที่วางโทรศัพท์ค่ะยกของค่ะ ถวายน้ำนะครับ
ยกขึ้นเลย ตาได้ไม่ต้องต้องท่านยังไม่ต้องก้ม
มีคนท้องหนึ่ง สาธุโมทนากับทุกท่านแต่ค่ำคืนวันนี้นะคะหกโมงนิดๆเชิญท่านมาสวดมนต์
ยกเลยครับน้ำ ไม่ต้องก้มยกเลย
นี่ก็เป็นถนนทางขึ้นวัดนะฮะท่านผู้ชมฮะ
น้ำขอของให้คนท้องออกเดือน
มาแล้วมีคนท้องนะฮะมาหลวงตาท่านก็บอกให้กู้ภัยหมอนไม้เนี่ยเอาน้ำผึ้งเอาขนมนะฮะนมต่างๆเนี่ยมา ครับแล้วนี่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านกำลังจะเดินนะฮะขึ้น บริเวณวัดห้วยฮ้านะฮะ แหมต้องเป็นภาพที่ มีประชาชนเนี่ยมานั่งรอกันนะฮะตลอดเส้นทาง วนนะฮะ
หมู่ที่เจ็ดนะครับ
มีโลโก้ราชการไหมครับไม่มีนะทำดีๆเดี๋ยวหลวงตาสะดุดทำเรียบ
เอากระเป๋าออกครับกระเป๋ากระเป๋าออกไปข้างหลังกระเป๋าข้างหลังจ้ะขอบคุณมากครับ
เอาก็เตรียมต้อนรับนำบนรับ ก็นั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับที่อยู่บนนี้ นะครับ ท่านเจ้าของผ้า จะเคาะหัวยังไงก็ ตอนนี้มาถึง
นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งก็นั่งเลย
แล้ว
ไม่ต้องไปใกล้ท่านเออ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
ใส่รองเท้าด้วยครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นนะครับ พี่น้องเรา นั่งรอ
เก็บไว้เลย
ครับผม
ตรงนี้ยกเองนะสิบโมง
ครับผม
มาแล้วทางขึ้นนี่ต้องบอกเลยว่านะฮะ วนนะฮะขึ้นเสร็จแล้วก็วนขวาทางนู้นครับทางนู้น
ครับทางนู้นนะ
เอาทางหลักทางหลักทางนู้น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  ทางหลักทางหลัก เรากำลังจะวนขึ้นนะฮะ แหมพอ ปุ๊บพอถึงทางขึ้นนี่จะสังเกตเห็นว่ามีนี่คณะศรัทธานั่งรอกันอยู่แล้ว โอ้โห
บริเวณวัดแล้วนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ตั้งแถว เตรียมต้อนรับเลย
แล้วนี่ก็กำลังเดินขึ้นเขากันนะฮะ
ครับข้ามมาฝั่งนี้ครับ
โยมมาฝั่งขวาครับ
ไปมาดักเก้าพักที่กาไปนะ
แหมเจ้าคนแรกที่วัดเลยนะสองคนเนี้ย
ใช่ค่ะตามเรื่อยๆค่ะ
ร้ายจริงๆนะฮะ
แรงๆเลยนะคะ
แหมบอกช้าไปนะฮะจะไล่บอกนิมนต์ท่านให้เอาด้ามไม้ <laughs> อ่าก็เป็นจิตอาสานะตามมาตั้งแต่แม่สายโอ้โหต้องบอกว่า หัวจิตหัวใจเนี่ยศรัทธาจริงๆ ไง <laughs> หอบไหมพี่ <laughs> เดินนำไปไง โอ้ ของเราแทบหอบหลวงปู่ไม่เป็นไรนะ อ่ะนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะหมู่ที่เจ็ด แม่ ไม่ไม่ต้องกราบผู้ใหญ่อ่า นั่งเลยนะฮะ แม่ต้องบอกเลยว่านะฮะ คณะศรัทธาเนี่ยมันนั่งรอกันอยู่ เป็นสองชั่วโมง โอ้โหแล้วนี่ฮะยาวถึงบันไดศาลา
โทรศัพท์เก็บไว้ข้างหลังครับ
อ่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะเป็นหลวงตาเบ้า ก็มารอ นมัสการกับหลวงตาบุญชื่น ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวผมคงจะต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนอ่ะอาจจะเป็นไลฟ์สดที่สั้นไปนิดนึงนะฮะก็ต้องขอทานอภัยเมื่อสักครู่นี้มาภารกิจนะครับในพื้นที่ของวัด นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะนำสิ่งของต่างๆนะฮะจัดตั้งโรงทานบริเวณโต๊ะที่เราจัดเตรียมไว้ตรงนี้นะฮะ
เก็บพอเลยเด้อเดี๋ยวเขาจะตั้งโรงทาน
ครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ภายในวัด ห้วยฮ้านะฮะ ตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และติดตามชม ทั่วไทยนิวอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณทุกท่านครับ